สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ สะพานด้านทิศเหนือของสถานีรถไฟปากท่อนะครับ ตอนนี้รถด่วนพิเศษทักษิณ ที่สามสิบเจ็ดและสี่สิบห้า กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลกและปะดังเบซา Special Express Train Number three seven and four five from กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal to สุไหงโกลก and ปะดังเบซา ผ่านบ้านครัวมาตามเวลานะดู ในระบบ ติดตามรถไฟหรือ ที ที เอส ตอนนี้ขบวนสามเจ็ดสี่ห้าใกล้มาแล้วนะเห็นแสงไฟมาแล้ว ก็รอสักครู่ ขบวนสามสิบเจ็ดและสี่สิบห้าออกเดินทางกรุงเทพอภิวัฒน์ สิบหกนาฬิกาสิบนาที ถึงที่ สถานีสุไหงโกลก สิบนาฬิกาสามสิบห้า แล้วขบวนสี่สิบห้าแยก ขบวนที่ชุมทางหาดใหญ่ หกนาฬิกาสามสิบห้า ถึงที่ปลายทางบาดังเบซา แปดนาฬิกาห้านาที เดี๋ยวย้ายมุมกล้องกันสักครู่นะ โอเคไม่ต้องย้ายมุมกล้องหรอก เมื่อกี้มันไม่เห็นขึ้นไปบนสะพาน นั่นครับแสงไฟ สว่างจ้ามาเลยนะ เปิดไฟกระพริบมาแล้วนะเพราะมอเตอร์ไซค์ข้าม เปิดหวีดสัญญาณเตือน QSY ห้าสองศูนย์สี่ เสียงตู้ท้ายดังมากเลยนะ ไม่รู้มีรอยล้อหรือเปล่า มี อุ้ย ล้อมีรอยบาดแผลหรือเปล่า กล้องอาจจะไม่ชัดนะ ก็จบแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ